กินเถอะลูกไม่ต้องกลัว น้องกินลูกน้องกิน มาลูกมา อืม ลูกหลังลูกไปโดนอะไร หายเร็วๆนะลูกนะ หายเร็วๆนะ หนูเจ็บแผลเลยลูก โอ้ไปกับแม่มา มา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 ขึ้นรถมา มาเร็ว มามาลูกมา มานี่มาลูกมา มามามาเราไปด้วยกันปะ ไปด้วยกันนะโอ้ เพิ่งเจอน้องเขาครั้งแรกค่ะ ไปด้วยกันนะลูก น้องอยากหายนะคะยอมขึ้นจะยอมขึ้นรถด้วยค่ะ แต่น้าพาก็ไม่กล้า เห็นนะคะ น้องขึ้นรถอย่างง่ายดายค่ะทั้งๆที่เจอน้าพาครั้งแรกนะคะคงอยากไปรักษา